สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เด่นสิบหน่วยบนนะคะเทียบชนนะคะสิบเอ็ดสูตรเก่านะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่นสิบหน่วยบนนะคะงวดที่แล้วนะคะแอดลงให้นะคะ ทั้งหมดนะคะสิบห้าสูตรนะคะงวดที่แล้วเนี่ยลงให้สิบห้าสูตรนะคะ เราได้ตัวชนนะคะที่หกกับเจ็ดนะคะส่วนตัวรองนะคะศูนย์แปดเก้านะคะชนกันสิบสูตรนะคะแอดไม่ได้วางตัวรองให้นะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาที่สี่แปดหนึ่งนะคะก็ต้องบอกว่าออกมานะคะที่ตัวรองนะคะออกมาตัวที่ชนสิบสูตรนี้นะคะ ที่ไม่ได้วางให้นะคะเพราะว่ามีถึงห้าตัวเลยนะคะก็เลยอ่าไม่ได้เขียนให้นะคะก็เน้นวัดดวงไปที่หกเจ็ดนะคะแต่ว่าหกเจ็ดของเราเนี่ย ก็ไม่ได้มาตามนัดนะคะสิบห้าสูตรนะมีสูตรที่เข้ามานะคะก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ สูตรที่เจ็ดหลุดนะคะ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดหลุดนะคะสิบสองสิบสามหลุดนะคะสิบสี่สิบห้านะคะก็จะเข้ามาทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะคะเข้ามาสิบเอ็ดสูตรนะคะในงวดนี้เนี่ยแอดก็จะยังทำแค่สิบเอ็ดสูตรแค่นั้นนะคะให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สิบเอ็ดสูตรเก่านะคะ ในงวดนี้เนี่ยก็จะ อ่า เสนอสูตรทั้งหมดนะคะแปดสูตรนะคะอาจจะมีนะคะทั้งอ่าที่ของงวดที่แล้วที่เสนอไปแล้วนะคะกับ อ่าสูตรใหม่นะคะอยู่ในนี้นะคะสูตรใหม่หมายถึงว่าสูตรที่ยังไม่ได้นำเสนองวดที่แล้วนะคะแต่ว่าเป็นสูตรที่เราใช้งวดที่แล้วนั่นแหละที่ยังเดินอยู่นะคะ สถิตินะคะในการเดินของเขาเนี่ย อ่าร้อยงวดนะคะร้อยงวดขึ้นนะคะสำหรับอ่าเด่นนะคะ สิบหน่วยห้าตัวนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยแล้วกันนะคะในงวดนี้เนี่ยแอดทำให้ดูแปดสูตรนะคะ เริ่มจากสูตรแรกนะคะใช้หลักแสนห้าครั้งหลักหมื่นสองครั้งหลักพันร้อยบนหน่วยบน หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสามเท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกห้า เท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดฮะ เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามเด่นที่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสาม สุดต่อไปนะคะใช้หลักแสนสองครั้งร้อยบนสองครั้งสิบบน สิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกห้าเท่ากับสาม สามบวกแปดนะคะเท่ากับหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เด่นที่หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดนะคะสุดต่อไปนะคะหลักแสนร้อยบนสองครั้งสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สอง แปดบวกแปดเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ด เท่ากับเจ็ดฮะเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหก เก้าบวกหกเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกฮะ เด่นที่เจ็ดแปดเก้าห้าหกจริงๆสูตรนี้เป็นสูตรแบบนับเรียงตัวนะคะถ้าเราใช้ก็บวกค่าคงที่นะคะก็จะได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแบบนี้นะแต่ตอนปริ้นมาปริ้นมาแบบนี้แล้วนะคะก็เลย อ่าต้องวางสูตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสูตรต่อไปนะคะใช้หลักหมื่นเจ็ดครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สอง สิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สอง ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ด เท่ากับหกนะหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับห้าเด่นที่หกเจ็ดแปดเก้าห้าสูตรนี้ก็เหมือนกันนะ ก็เป็นแบบนับเรียงตัวเหมือนกันนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สูตรต่อไปนะคะใช้หลักหมื่นหลักพันร้อยบนหน่วยล่างสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่สองศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองนะคะ เท่ากับสามนะคะสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปดนะคะเด่นที่สามสี่ห้าหกแปด สุดต่อไปนะคะหลักหมื่นสิบบนสามครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งสิบท้ายครั้งที่สอง ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับห้า ห้าบวกสี่ เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ เท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เด่นที่เก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด สูตรต่อไปนะคะ หลักพัน สิบล่าง หน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้า ครั้งที่สอง สี่ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สอง และบวกข้างที่หนึ่ง สามบวกเก้าเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกบวกหนึ่งนะคะเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า เด่นที่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งห้า สูตรต่อไปนะคะ เราใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่น ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สอง สิบหน้าครั้งที่สอง สี่ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่สอง หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหก เท่ากับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นนับเรียงตัวเหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วนะคะ แปดสูตรนะคะ ที่นำเสนอให้ดูนะคะ ในงวดนี้นะ ก็ถ้าเรียงมานะคะ ก็จะเป็นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ ส่วนสูตรที่เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ เพื่อนๆต้องไปดูนะคะ ว่างวดที่แล้วเนี่ยแอดลงให้หรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ลงให้นะคะ ถ้างวดต่อไปยังเดินอยู่นะคะ งวดหน้าแอดก็จะมาลงให้นะคะ ส่วนในนี้เนี่ยก็จะ อ่า น่าจะเป็นทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ที่ลงให้งวดที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเรามาทำการเทียบชนกันนะคะ เริ่มจากศูนย์นะคะ ศูนย์มีหนึ่ง สอง สามนะคะ ศูนย์มีสามสูตร หนึ่งมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ หนึ่งมี เจ็ดสูตร สองมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ สองมีสี่สูตร สามมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ สามมีหกสูตรนะคะ สี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ สี่มีห้าสูตรนะคะ ห้ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ แปด เดี๋ยวนับใหม่นะ ห้า ห้ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ มีเก้าสูตร หกมี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ห้านะคะหกมีห้าสูตร เจ็ดมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดนะคะเจ็ดมีเจ็ดสูตร แปดมี หนึ่งสองสามสี่ แปดมีสี่สูตรนะคะเก้ามี หนึ่งสองสาม สี่ห้านะคะเก้ามีห้าสูตรนะคะ ตัวที่ชนนะคะกันเยอะกว่าเพื่อนนะคะก็น่าจะเป็นนะคะที่ ห้านะคะห้า เก้าสูตรนะคะเสร็จแล้วตัวต่อมานะคะก็จะเป็น ที่เจ็ดนะคะ กับหนึ่งนะคะ เจ็ดกับหนึ่งนะคะ ส่วนตัวรองนะคะน่าจะเป็นที่สามนะคะเสร็จแล้วแอดจะ ใช้นะคะแค่ สามตัวแล้วกันนะคะถ้าเพื่อนๆชอบสามในงวดนี้นะคะ เลือกพิจารณาเป็นตัวรองได้นะคะเดี๋ยวแอดเอาแค่สามตัวแล้วกันนะคะ เด่นสุดนะคะก็ห้านะคะ ตัวต่อมานะคะหนึ่งนะคะแล้วก็เจ็ดนะคะให้เพื่อนๆนะคะเลือกพิจารณานะคะอันนี้เป็นเด่นสิบหน่วยบนนะคะ ห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเพื่อนๆนะคะชอบเด่นสิบหน่วยบนตัวไหนนะคะ ก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวเพื่อนเองนะคะในงวดประจำวันที่สิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะอ้อลืม ลืมให้ดูนะคะประมวลผลนิดหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบไอ้ที่เป็นประมวลผลก็ผ่านได้นะแต่ว่าแอดให้ดูนะคะเพราะว่าการประมวลผลน่ะ ที่แอดเคยทำให้นะคะมีทั้งเข้าแล้วก็ไม่เข้านะคะฉะนั้นมาดูนิดหนึ่งก็ยังดีนะคะแวะมาดูนิดหนึ่ง ถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะศูนย์ห้าหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสามห้าสามเจ็ดนะคะ หกชุดโตดนะคะถ้าผิดหนึ่งสูตรหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสามเก้าสี่เจ็ดสี่เก้าห้าเจ็ดห้าเก้านะคะ แต่ถ้าผิดสองสูตรนะคะ ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าสองแปดสามหกสามแปดสี่ห้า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 หกห้าแปดหกเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะแต่ถ้าผิดนะคะสามสูตรนะคะศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสี่สองแปดสองเก้าสามสี่สี่แปดเจ็ดเจ็ดนะคะ รวมทั้งหมดนะคะถ้าไม่มีสูตรใดผิดเลยถึงผิดสามสูตรนะคะสี่สิบสองชุดโตดนะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะสำหรับอ่าสี่สิบสองชุดโตดนะคะเสร็จแล้วเนี่ยอ่าให้เพื่อนๆนะคะอยากวัดดวงนะคะเพื่อนๆนะคะก็เลือกไปนะคะที่ แค่อ่าผิด ไม่มีสูตรใดผิดกับผิดหนึ่งสูตรนะคะถ้าอยากวัดดวงนะเสร็จแล้วตัวที่เราเด่นเมื่อกี้นี้หนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ ตัวข้างบนเนี่ยจะติดที่ห้าหนึ่งเจ็ดทั้งหมดเลยนะคะอันนี้นะคะ ติดที่ห้าหนึ่งเจ็ดอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ย ถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าผิดหนึ่งสูตรนะที่ติดห้าหนึ่งเจ็ดนะ ก็จะมีนะที่ นี่นะคะ ชุดที่แอดวงให้นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอกันตัวนี้นิดหนึ่งนะคะถ้าผิดสองสูตรนะคะกันชุดห้าแปดไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะคะ ส่วนชุดอื่นนะคะเพื่อนๆลองพิจารณาเอานะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันเยอะเกินไปแอดมันเอ่ออัตราการเสี่ยงมันก็เยอะนะเพราะว่าต้นใช้ต้นทุนในการเยอะนะคะเพื่อนๆนะคะก็ยึดแค่นะคะ ตัวอ่าที่เป็นเลขเด่นก็พอนะคะจะได้นะคะไม่ต้องอ่า อ่า เสียนะคะเสียต้นทุนในการซื้อเยอะเกินไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆนะคะชอบนะคะเด่นบนตัวไหนสองตัวบนตัวไหนนะคะเลือกวิเคราะห์พิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ